ดูดวงชาวราศีพฤษภ ใจสั่งให้รอ นางฟ้าก็ลงมาอย่างจุดหมาย ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา นางลงมาอย่างมีจุด นะครับผมใจของนางสั่งให้รอด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง การปกปิดซ่อนเร้น การแก้ไขปรับปรุง ด้วยเรื่องราวต่างๆด้วย sixth sense สัมผัสพิเศษ การปกปิดถึงเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านรู้สึกเบื่อหน่าย อยากจะเปิดเผยออกมา เหมือนเป็นคนที่เก็บกด เก็บอารมณ์ไว้ภายในใจ ดวงชะตาของท่านไม่นานจะมีการพลิกเปลี่ยนในโชคชะตา จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามา จะถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน The Moon เกิดขึ้นในโชคชะตา มนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่เป็น ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเหรียญใหญ่เบ้อเริ่มรอท่านอยู่ ท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐี นะครับผมการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนา มีดดาบปักลงมากระวนกระวายกระสับกระส่ายเอาแน่เอานอนไม่ได้ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด การส่งมอบนะครับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดี โอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ราชสีห์มานอนซบตัก ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญฟ้าผ่า The Tower ตูม เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว อัศวินขี่ม้าถือดาบปานประหาร นะครับให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา การที่ท่านรื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอสิ่งที่ใช่ เจอในสิ่งที่ชอบ ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงแบบนี้ดวงจัดหนักจัดเต็มกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น มันถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ ได้เจอในสิ่งที่ชอบ เจอในสิ่งที่เห็น เจอในสิ่งที่เป็น เจอในสิ่งที่ทำ The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังนะครับและท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ท่านจะได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในช่วงชะตาแปลว่าโชคชะตาของท่าน นะครับจะต้องตัดสินใจอย่างน่ากลัวกับใครบางคนนะไม่ว่าจะเป็นการหลบหลีกซ่อนเร้นหลีกหนีออกไป นะผมปัญหาต่างๆให้ท่านปรับปรุงแก้ไข ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ตกตำแหน่งดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ตกตำแหน่งดวงชะตาของท่านสามเหรียญเกิดขึ้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นนะครับพูดคุยเจรจาต่อรอง นะผมให้ท่านอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงเวลาแล้วใช่หรือไม่ ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การที่ท่านมองการไกลถึงอนาคตการที่ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจนได้เป็นที่หนึ่ง ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่าเลี้ยวหลังหันกลับมา การที่ท่านจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาทำให้ดวงชะตาของท่านเปิดอาจจะต้องเป็นดวงชะตาทุกขลาภ มีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภ ครับผมคนแบบนี้ดวงกล้าได้กล้าเสียดวงปรับปรุงไปเปลี่ยนไปผ่านตกตำแหน่งเอมเมอรัลด์ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาส่งมอบถ้วยทองมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ดวงชะตาจะรับทรัพย์โดยโชค ครับผมการส่งมอบถ้วยทองจะส่งมอบมาถึงตัวท่าน เพราะนั้นจัดหนักจัดเต็มอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ครับดวงแบบนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะมุ่งมั่น เพราะนั้นสังเกตในโชคชะตานะครับผมให้ท่านหลบหลีกอยู่ให้เป็น ขอทำนายว่าโชคชะตาของคุณจะตกตำแหน่งเอ็มเพสทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หานคู่เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะทำอะไรก็แช่มชื่นนะครับแต่ว่าจะเจอคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ก็อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกให้เป็น ปัญหาต่างๆไม่ใช่เรื่องที่เราจะเข้าไปข้องเกี่ยว นะครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา judgment เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น คนที่เข้ามาคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีรอจังหวะที่ท่านจะตกหลุมพราง นะครับโอกาสที่ไม่ดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านปีศาจงูมารเข้ามาแล้ว นะครับการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการที่ท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะผมหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่ง The World ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงผากันโสมนัส มนต์เสน่ห์มนต์จันทราตกตำแหน่งที่ดีแล้ว เดอะซันบังเกิด ครับผมวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาแล้วให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น นกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียการมองการไกลถึงอนาคต การที่ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะครับผมการยืนหยัดกับปัญหาต่างๆพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาให้แล้ว เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็น อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวแสงสว่างจะส่งแสงมาสู่ตกตำแหน่งครอบครัวใครบางคนเข้ามาต้องการในตัวท่าน นะครับซื้อแก้วแก้วแหวนเงินทองขนมขนมขนมนมเนยมาฝากในครอบครัวนะครับทุกคนก็เชียร์ แต่ในจริงแล้วเขาต้องการเพียงแค่ร่างกายของท่านเพราะฉะนั้นหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็นในโชคชะตา The Magician เกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นท่านจะลื่นเริงสังสรรค์ นะมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายก็เจอคนอิจฉาให้ร้ายเหยียดย่ำท่านให้จมดิน แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านสามารถเอาตัวรอดได้เป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้หลบหลีกซ่อนเร้น ปัญหาต่างๆตกตำแหน่งยาจก ไม่ใช่ไม่ดีนะครับยาจกแต่ว่าโอกาสทองมา ท่านควรที่ต้องรีบคว้าเขาเรียกว่าโอกาสมาน้อย เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียเป็นคนมุ่งมั่นอยู่แล้ว
ชาวพฤษภมักจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงทำงานหนัก และมีความมุ่งมั่น ในการบรรลุเป้าหมายพวกเขาชอบความสะดวกสบายและมักจะแสวงหาความมั่นคงในชีวิต ทั้งในด้านการเงินและความสัมพันธ์ความรักในความสวยงาม และศิลปะทำให้พวกเขามีรสนิยมที่ดีและมักจะสร้างสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่รอบตัว ในเดือนนี้ดวงชะตาของชาวพฤษภโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมีพลังงานเชิงบวกเข้ามาเสริมในหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการเงินและความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายบ้าง ในด้านการงานแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเอง ดาวศุกร์เจ้าเรือนของชาวพฤษภโคจรผ่านราศีสิงห์ ส่งผลให้มีเสน่ห์ และความมั่นใจเพิ่มขึ้นในขณะที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งที่ดีช่วยเสริมโชคลาภ และโอกาสทางการเงินดาวอังคารโคจรผ่านราศีกันย์กระตุ้นให้เกิดความกระตือรือร้นในการทำงานและการเรียน ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวพฤษภอาจเผชิญกับความท้าทายในการทำงานบ้างแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะ และความสามารถอาจมีงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ที่ท้าทายเข้ามา ซึ่งต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณอย่างเต็มที่ ความสามารถในการจัดการและการทำงานอย่างเป็นระบบของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในช่วงนี้อย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็น หรือนำเสนอไอเดียใหม่ๆ เพราะอาจนำไปสู่โอกาสในการก้าวหน้าในอาชีพ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจมีโอกาสในการขยายกิจการหรือสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ แต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ คำแนะนำใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณให้เป็นประโยชน์ อย่ากลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และพัฒนาทักษะของตนเอง ด้านการเงิน การเงินของชาวพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมาก มีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานหนัก ในช่วงที่ผ่านมาอาจมีรายได้เสริมหรือโชคลาภเข้ามาโดยไม่คาดคิด ความสามารถในการจัดการด้านการเงินของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวหรือเริ่มต้นการลงทุนใหม่ๆ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป คำแนะนำใช้ความสามารถในการจัดการการเงินของคุณให้เป็นประโยชน์วางแผนการใช้จ่าย และการลงทุนอย่างรอบคอบและอย่าลืมเก็บออมเงินสำรองไว้สำหรับอนาคต ด้านการเรียน สำหรับชาวพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการศึกษาโดยเฉพาะในวิชาที่ต้องใช้ความละเอียด และความพยายามเช่นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ หรือศิลปะ อาจมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการพิเศษ หรือการแข่งขันทางวิชาการซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังอาจได้รับการสนับสนุนหรือคำแนะนำที่ดีจากอาจารย์หรือเพื่อนร่วมชั้น คำแนะนำใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณให้เป็นประโยชน์ในการเรียนอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อเผชิญกับความท้าทาย และพยายามสร้างสมดุลระหว่างการเรียนและการพักผ่อน ด้านการค้าขายและธุรกิจ สำหรับชาวพฤษภที่ทำธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายกิจการหรือปรับปรุงธุรกิจยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามศิลปะหรือความสะดวกสบาย ความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจได้ของคุณจะเป็นจุดแข็งในการดึงดูดลูกค้าและสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ดีอาจมีโอกาสในการร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ๆ หรือขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องการลงทุนขนาดใหญ่ หรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายสำคัญ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและรับฟังความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ คำแนะนำใช้ความสามารถในการจัดการและความน่าเชื่อถือของคุณให้เป็นประโยชน์ ในการดำเนินธุรกิจ และอย่าลืมที่จะปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางของชาวพฤษภในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อพักผ่อน หรือท่องเที่ยวอาจมีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่ที่สวยงาม หรือมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ซึ่งจะตอบสนองความชื่นชอบในความสวยงามและศิลปะของคุณ สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจอาจมีโอกาสได้พบปะกับพันธมิตรใหม่ๆ หรือเจรจาธุรกิจที่สำคัญความน่าเชื่อถือ และความสามารถในการเจรจาต่อรองของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ในสถานการณ์เหล่านี้ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการเดินทางช่วงกลางเดือน อาจมีความล่าช้าหรืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นแต่ก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ด้วยความอดทนและการวางแผนที่ดี คำแนะนำ วางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบ และเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นอย่าลืมที่จะเพลิดเพลินกับความสวยงาม และประสบการณ์ใหม่ๆระหว่างการเดินทาง สรุป โดยรวมแล้วจะเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่ดีในหลายๆด้าน โดยเฉพาะด้านการเงิน และความสัมพันธ์ความอดทนความมุ่งมั่นและความสามารถในการจัดการของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการฝ่าฟันอุปสรรคและคว้าโอกาสที่เข้ามา แม้จะมีความท้าทายบ้างในด้านการงานแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาตนเอง และก้าวหน้าในอาชีพ ใช้ความสามารถในการจัดการด้านการเงินของคุณให้เป็นประโยชน์ และอย่าลืมที่จะเพลิดเพลินกับความสวยงาม และความสุขในชีวิต ในเดือนนี้ดวงความรักของชาวราศีพฤษภโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ส่งผลให้มีเสน่ห์และความมั่นใจเพิ่มขึ้นทำให้ชีวิตรักมีสีสัน และน่าตื่นเต้นมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเติมเต็มความรักและความสัมพันธ์ ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นความมั่นคง และความอดทน ที่เป็นคุณสมบัติเด่นของคุณจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ เนื่องจากทั้งคุณและคู่รัก อาจจะมีภาระงานที่เพิ่มขึ้นทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงแต่ด้วยการสื่อสารที่ดีและความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน จะสามารถผ่านพ้น ช่วงเวลานี้ไปได้ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับความรักดาวศุกร์จะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้น ทำให้คู่รักของคุณหลงไหล และประทับใจนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนทำ กิจกรรมร่วมกันเช่นการไปเที่ยวพักผ่อน หรือการทำอาหารร่วมกันที่บ้านซึ่งจะช่วยเติมเต็มความรักและสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วหรืออยู่ด้วยกันมานานอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันเช่นการวางแผนครอบครัวหรือการลงทุนร่วมกันความมั่นคงทางอารมณ์ และการเงินของคุณจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการสร้างอนาคตร่วมกัน คำแนะนำใช้ความอดทนและความมั่นคงที่เป็นจุดแข็งของคุณในการดูแลความสัมพันธ์แต่ก็อย่าลืม ที่จะแสดงความรัก และความรู้สึกออกมาบ้างการแสดงความรักผ่านการกระทำเช่นการทำอาหารให้คู่รักหรือการซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆจะช่วยเติมเต็มความรักได้เป็นอย่างดี ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวพฤษภที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆเข้ามาด้วยเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นจากอิทธิพลของดาวศุกร์คุณจะดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้มากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจจะยังรู้สึกลังเลหรือไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับความรักใหม่ แต่เมื่อเข้าสู่ช่วงกลางเดือนโอกาสในการพบเจอคนที่ถูกใจจะเพิ่มขึ้น อาจเป็นการพบเจอผ่านงานสังคม การแนะนำจากเพื่อนหรือแม้แต่การใช้แอปพลิเคชันหาคู่ คุณอาจจะพบคนที่มีความสนใจคล้ายๆกัน โดยเฉพาะในเรื่องของศิลปะดนตรี หรือการท่องเที่ยวความชื่นชอบ ในความสวยงาม และความมั่นคงของคุณจะเป็นจุดดึงดูดสำหรับคนที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง อย่างไรก็ตามด้วยนิสัยที่รักสบายและชอบความมั่นคงคุณอาจจะรู้สึกลังเลที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ แต่นี่เป็นโอกาสดีที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของคุณและเปิดใจให้กับประสบการณ์ใหม่ๆ คำแนะนำ อย่ากลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณความจริงใจ และความมั่นคงของคุณเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนได้เป็นอย่างดีแต่ก็ควรเปิดใจรับฟังและเรียนรู้จากคนอื่น ด้วยการออกไปทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ เช่นการเข้าร่วมคลาสศิลปะหรือการไปคอนเสิร์ตจะเพิ่มโอกาสในการพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกัน โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภในด้านความรักไม่ว่าจะมีคู่แล้ว หรือยังโสดการใช้ความมั่นคงความอดทน และความจริงใจ ที่เป็นจุดเด่นของคุณควบคู่ไปกับการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้ชีวิตรักของคุณพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ